สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซล่าเซลล์นะครับ มาติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ที่อำเภอเมืองเลยนะครับ เป็นท่อ2นิ้วนะครับผมเป็นบริเวณนานะครับทำนาทำสวนนะครับ ปล่อยลงสระปลานะครับตอนนี้ช่างโน้ตกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ ผมกับทีมงานครับบรรยากาศรอบๆตอนนี้แดดก็สลัวสลัวหน่อยนะครับเหมือนฝนจะตก แต่ปั๊มก็ทำงานนะครับ ผม ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ต่อออกมาชั่วคราวนะครับ เจ้าของจะต่อลงสระแล้วก็ต่อขึ้นที่สูงหัวนานะครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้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 นี่เลยครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมอเนกโซลาร์เซลล์ 0807281044 นะครับ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับนายอเนกโซลาร์เซลล์เข้าไปดูไปชมได้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ